Fortuner คันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อรถแบบไม่เห็นรถอีกแล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากทำไมหลาย ๆ คนถึงงงว่าเฮ้ยทำไมกล้าซื้อรถแบบไม่เห็นรถราคาเป็นล้านเลยนะ เพราะผมการันตีครับ ซื้อรถกับผมเหมือนซื้อป้ายแดงเลย การันตีศูนย์มีปัญหานะครับ เอามาคืนได้เลย ถ้ามีชนหนักจมน้ำย้อมแมววิเคราะห์ไฟไหม้กับใหม่ แต่ถ้ามีปัญหาหลังขายก็เหมือนป้ายแดงครับ พี่อยู่ที่ไหนเอาเข้าสู่ที่นั่นเลย ผมการันตีให้จ่ายให้ทุกค่าดูแลนะครับผมเหมือนคันนี้ครับ Fortuner ปี 2019 คันนี้ขายลูกค้าไปอยู่ที่ล้านหลักหมื่นเองนะ คุ้มมาก ถามว่าโฉมนี้ผมหาให้ได้ถูกสุด งวดจะอยู่ที่ประมาณหลักแสนนะไม่ถึงล้าน และค่างวดอยู่ที่หมื่นกว่าไม่ถึง 20,000 แน่นอน เหมือนคันนี้ก็อยู่หมื่นกว่าเองนะ คุ้มมากนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูลูกค้ากัน เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะว่าเป็นไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์นิดนึงเนี่ยสัมภาษณ์แม่นี่แหละ อันนี้เป็นคนซื้อเองเลยใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
ใช่ไหม อันนี้มาจากไหนครับ
จังหวัดเลยค่ะ
อ๋อมาจากเลย
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเดินทางมาสามเหลี่ยมครับ
อ๋อเห็นพอดีเห็นออกรายการดังมากเลยติดตามมาตลอดเลยถูกใจ
พอไง เป็นไงครับ พอมาแล้วมาผิดหวังไหมที่มาไกลขนาดนี้
<laughs> อ่า ไม่ผิดหวัง
แถวนั้นมีรถมือสองไหม
มีเยอะค่ะแต่ไม่ถูกใจ
อ๋อ ก็คือไปดูมาแล้ว
เออ ไปดูมาเยอะค่ะ
นะมันต่างกันยังไงพี่ อันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะ แต่เราไม่เอ่ยชื่อไงเราไม่เอ่ยชื่อเขา
อ่า
แต่เราอยากรู้มันต่างกันยังไง
ต่างค่ะสภาพดีกว่า
ใช่ไหม
อ่า
คันนี้ปี 19 นะ ไม่50,000นะ ตอนแรกที่ลูกค้ามาดูเป็นคันไหนนะ
ค่ะ
ตอนแรกลูกค้ามานี่เห็นตัวรถยังครับที่ทำเรื่องอะไร
ไม่เห็นค่ะเดี๋ยวทำเรื่องไว้ก่อน
วางเงิน
แล้วเราชอบรถแบบนี้เราจะให้หาคันนี้มาให้ดูเออ
อ๋อใช่ไหมแล้วกลัวว่าไม่กลัวผมเอารถย้อมเอาอะไรมาขายเหรอ
ฮะ ไม่กลัวค่ะเพราะดังขนาดนี้คงไม่ทำหรอกเออ
ไม่ต่อให้กลัวนะครับมีปัญหาเอามาคืนโอเคไหมเอาไปอยู่ที่รถนิดนึง
เออ อ่า จ้ะ
แล้วเป็นไงครับมาวันนี้หนูนาจัดโปรโมชั่นอะไรให้ครับวันนี้
ค่ะโปรโมชั่น100,000แถมค่ะ
หมายถึงว่าได้จริงไหมเงิน100,000เนี่ย
ฮะก็ได้ค่ะรถมีส่วนลดค่ะ
ใช่ไหม นะครับ
มีส่วนลดลง 100,000
ถ้าลูกค้ามาไกลนะไม่ต้องห่วงนะครับที่นี่เราให้จริง
ค่ะ ค่ะ
ยากไหมกว่าจะผ่าน
ฮะไม่ยากค่ะ
นานไหม
บริการดี บริการดีมาก
หลังจากเอกสารครบนานไหมกว่าจะผ่าน
ก็ไม่นานค่ะ
ประมาณกี่วันพี่
ก็ ปกติไม่นานค่ะแต่แค่วันเดียวแต่รอรถค่ะรอรถรถไม่มี
อ๋อรอรถ นะ แล้วกว่าจะหาให้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวรถเพิ่งมาแล้วรีบทำนะงานอาจจะยังอันนี้ยังไม่ละเอียดนะ
<laughs> อ่า เออ วันเดียวค่ะรถมาวันเดียว
ก็เรียบร้อยเลย
อ่าเรียบร้อย
นะครับรถมาเมื่อวันก่อนมั้งเปลี่ยนเอาคันนี้เรียบร้อยโอเคนะครับเนาะยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับนะวันนี้บอกมาซื้อผมเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับผมอันนี้ครับบรรยากาศตรงมอบรถ
อ่า อ่า ได้
วันนี้คนน้อยนะปกติจะมาแสดงความยินดีเยอะมากนะครับแต่วันนี้คือเจ้าที่ติดลูกค้าเยอะมากก็ให้ดูดิว่าติดกี่รายนะครับ เห็นไหมข้างหน้ามีอีกเยอะจอดข้างในอีกเยอะนะครับลูกค้าเต็มมากเลยใครสนใจนะครับโปรโมชั่นล่าสุดของเรากับโปรโมชั่น สายเขียวต้อนรับ
สายฝน
นะครับกับโปรของเราเอาต้นกล้ามา10ต้นต้นกล้าคืออะไรนี่แหละครับพวกนี้แหละนี่ ต้นอะไรก็ได้ครับต้นกล้าไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงต้นสักแล้วก็สุดท้ายต้นกัน นะครับจัดมา10ต้นครับแลกเงินได้100,000นะครับผมนะ แล้วก็ฟรีดอกเบี้ยปีแรกฟรีประกันฟรีหลังขายจากศูนย์ทุกคันเลยคุ้มมากและคนแรก10คนแรกนะครับที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาอยู่ด้านซ้ายมือนะ ผมให้ทองสูงสุดอีก1 บาทเป็นไงนะครับและอย่าลืมกดติดตามที่หน้าโปรไฟล์ได้ด้วยนะครับสวัสดีครับ